เข้าไปในเขตของอาจารย์สวัสดิ์ ขุนเหมือนนะครับ ซึ่งเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาจังหวัดอำเภอบางบัวทอง ก็ปรากฏว่ามีคนตะโกนบอกว่าอาจารย์อาจารย์บ้างคุณครูบ้างอะไรบ้าง นี่คือประวัติของ คุณสวัสดิ์ ขุนเหมือน ซึ่งอดีตเคยเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ท่านจะมีข้อมูลอะไรจะมาบอกกล่าวในหัวข้อการศึกษาก้าวล้ำหน้าได้ด้วยอิสระในการเรียน เชิญพบพี่น้องพบกับคุณสวัสดิ์ ขุนเหมือนครับ
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ ที่เคารพรักทุกท่าน ผมอาจารย์สวัสดิ์ ขุนเหมือน ผู้สมัครสมาชิกเบอร์ 6 เขต 6 อำเภอบางบัวทอง วันนี้นับว่าโชคดีนะครับ โชคดีที่ว่าผมได้ปลดเกษียณมา 5 ปีแล้วยังไม่ได้พูดเวทีอย่างนี้เลย วันนี้ได้ขึ้นมาพูดเมื่อก่อนก็คือพูดหน้าแถวหน้าที่ประชุม ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่จะได้มาพูดสิ่งที่อยู่ในใจจากการเป็นข้าราชการครูมา 37 ปีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมขอพูดในมุมมองหนึ่งของครูที่เป็นครูผู้สอนและอยู่กับการศึกษายาวนาน สอนทั้งโรงเรียนเอกชนและโรงเรียนรัฐบาลครับ ผมเป็นครูบ้านนอกมาหลายปีครับ บรรจุใหม่ๆเนี่ยอยู่บ้านนอก นะ พอมีอะไรที่ขึ้นหน่อย ขอย้ายเข้าในเมืองก็บอกเอาได้ ก็มาอยู่ในเมืองเพราะฉะนั้นโรงเรียนบ้านนอกกับโรงเรียนในเมืองเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เท่าเทียมกันครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นการศึกษาที่จัดขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เป็นการศึกษาที่ไม่เท่าเทียมกัน โดยเฉพาะผู้บริหารมองเห็นกันอยู่ ทั่ว ทั้งจังหวัดเนี่ยเขารู้เลยว่าตรงนี้โรงเรียนนี้มี ความเจริญอย่างไรและอีกโรงเรียนต่างชนบทมีความเจริญอะไรรู้กันอยู่ทั้งนั้น แต่เขาไม่สามารถที่จะทำให้มันเป็นมาตรฐานเป็นความเสมอภาคกันได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจบเอกพละ ผมพละนะครับ แต่เคยสอนนะพละเนี่ยสอนอยู่ประจำพออยู่มาสอนนานๆเข้า ครูในโรงเรียนก็ย้ายไปย้ายมาย้ายออกไป ปรากฏว่าครูมันขาด พอขาดปั๊บฝ่ายบริหารทุกปีครับจะเรียกมา เฮ้ยสวัสดิ์ แกไปสอนภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ย เล่นแต่อย่างนั้น ผมบอกว่าไม่ได้นะมันไม่เก่งด้วยภาษาอังกฤษนี่กับพละนี่คนละเรื่องเลยแกบอกเฮ้ยต้องสอนได้นะ ต้องสอนได้ เราเป็นครูไม่ต้องสอนสอนตามหนังสืออ่านหนังสือมาก็สอนตามหนังสือเรื่องอะไรมันยากล่ะ ผมบอกภาษาอังกฤษนะอ่านยากนะ แล้วเขียนยากด้วยแกบอกเฮ้ยไปเรียนหน่อยเดี๋ยวส่งไปอบรม <laughs> ปรากฏว่าผมต้องรับสอนภาษาอังกฤษ ถามว่าผลที่ได้จากการสอนภาษาอังกฤษซึ่งผมเป็นครูจบพละเนี่ยมันมีประสิทธิผล ได้แค่ไหนครับเพื่อไม่พี่น้องครับ ไม่ดีครับนี่ตอบได้ไม่ดี นี่คือปัญหาของประเทศไทย ที่เกิดขึ้นกันมาแล้วตลอด ถึงเวลาจะส่งครูไปอบรม พ่อแม่พี่น้องครับ ส่งครูภาษาไทยเรียกครูภาษาไทยเฮ้ยเธอต้องไปอบรมภาษาอังกฤษหน่อยนะ ครูภาษาอังกฤษไม่มีไม่อยู่ว่ะก็ ไปอบรมภาษาอังกฤษเอาครูภาษาไทยไปอบรมภาษาอังกฤษเรื่องจริงทั้งนั้นครับผมไม่ได้โกหก ครูภาษาไทยก็ต้องไปอบรมภาษาอังกฤษกลับมาสอนภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ไม่ได้สอนแล้วครับแต่ให้ไปอบรมให้มันเหมือนกับโรงเรียนอื่นที่เขาส่งไป ถามว่านี่คือ มันทำอะไรกัน มันใช่หรือครับการศึกษาของเราในขณะนี้ และในปัจจุบันนี้ก็ ในรูปแบบนี้เช่นกัน การศึกษาที่วิกลพิการอัปลักษณ์ ไม่สมประกอบในลักษณะ มีมาโดยตลอด จึงทำให้การศึกษาของประเทศไทยเราเนี่ย พัฒนาก้าวหน้าไปไม่ได้เพราะครูที่สอนไม่ตรงกับเอก พี่น้องครับ เราถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อเอาคณะก้าวหน้า ไปบริหารจังหวัดนนทบุรีเปลี่ยนแปลงการบริหารงานที่ดีกว่าครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมขอพูดปัญหาอย่างหลายๆข้อให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบ เพราะเดี๋ยวสักครู่เนี่ย ท่านดร.ไพบูลย์บอกว่า อาจารย์อย่าพูดมากนะเพราะอาจารย์พูดแล้วมันติดลม พูดแต่หัวข้อพอเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เอง ในข้อย่อย เพราะฉะนั้นผมขอ ใช้คำว่าจากการศึกษาที่ล้มเหลว มีหลายปัจจัยครับพ่อแม่น้องผมจะแบ่งเป็นข้อข้อ ข้อหนึ่ง ล้มเหลวจากผู้บริหารระดับสูง ผลประโยชน์ที่มีผู้บริหารได้รับคือผลประโยชน์มากมาย จากการเป็นผู้บังคับบัญชา เราจะเห็นว่าผู้บริหารเนี่ยพอได้เป็นผู้บริหารแล้วก็ดีใจโอ้ยงบประมาณเท่านี้ ค่าอาหารเท่านั้น อุปกรณ์การเรียน ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลยหรอก ตั้งบริษัทขึ้นมาเอาลูกหลาน ตั้งบริษัทรับหนังสือของลูกหลานเอามาขายให้กับโรงเรียน ถามว่านี้มันใช่ไหมครับ มันควรแล้วหรือ ที่เราจะดำรงอยู่ไปอย่างนี้ตลอดไป ตำราเรียนไม่สอดคล้องกับชุมชน ทั้งประเทศเรียนเล่มเดียวเหมือนกันหมด บนเขาก็เรียน เรื่องนี้ ในเมืองก็เรียนเรื่องนี้แหละ นี่คือการศึกษาที่จัดไม่เหมาะสมกับ ภูมิประเทศและในสังคม เห็นประโยชน์จากบริษัทตำราเรียนโดยมีการผูกขาดจากบริษัทเดิมๆเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง เห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ผลประโยชน์มหาศาลที่ได้จากการศึกษาโดยที่บางคนเฮ้ยฉันไม่รู้ว่ะ มันเป็นอย่างนี้ได้ไงมันเป็นความจริงครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเห็นมา ด้วยตาตัวเองเนี่ย แต่เราพูดไม่ได้เลยครับ เพราะเราอยู่ฝ่ายบริหารเหมือนคุณตุทีบอกเมื่อกี้ผมอดีตรองผู้อำนวยการ พูดมากเฮ้ยมึงไม่ต้องอยู่ที่นี่มึงไปอยู่ที่โน่น เพราะนั้นเราก็ต้องไหลตามน้ำเพื่อให้กฎประเสียนและมาเล่นการเมือง ครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้บริหารผูกขาดจากเส้นสายเอาพวกพ้องมาบริหาร มีทั้งนั้นเลยครับ พอจะโรงเรียนไหนขาดผู้อำนวยการปั๊บทันทีเลยคิดเอ้ยลูกหลานกูอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้นี่มันเป็นผอ.อยู่ที่อยู่ข้างนอกอยู่ไกลๆเดี๋ยวดึงก็มาอยู่ใกล้ๆอยู่ในเมือง นี่คือการกระทำที่ผิดศีลธรรมอย่างแรง บางคนไม่มีศักยภาพที่จะทำงานได้แต่ก็มานั่งบริหาร เพราะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนแปลงครับพ่อพี่น้อง เปลี่ยนแปลงเพื่อจะทำให้การศึกษาของจังหวัดนนทบุรีดีกว่าเดิมครับพ่อพี่น้องครับ รับครูและบุคลากรไม่ตรงกับตำแหน่ง พ่อแม่จะเห็นได้ว่าพี่น้องจะเห็นว่ามีหลายๆที่ครูอะไรครับครูความรู้ตัวไปที่เต็มไปหมด ครูหกรรมเต็มไปหมด ครูภาษาอังกฤษไม่ค่อยมีแล้วครับ นะครูวิทยาศาสตร์ก็ไม่ค่อยมีเพราะนั้นเอาครูเอกต่างๆเหล่านี้เข้าไปสอนที่ผมว่าแล้ว ผมขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องไปคิดว่าถ้าเรายังปล่อยให้คนเหล่านี้บริหารบ้านเมืองของเราไปอย่างนี้ทางด้านการศึกษาของเรา ไม่มีโอกาสที่จะเท่าเทียมกับประเทศได้ประเทศอื่นได้ และเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ลูกหลานของเรา มีคุณภาพอย่างแท้จริงได้ โอ้โหเร็วจัง ครับพ่อแม่พี่น้อง การยกวิทยาฐานะของครูก็เช่นกัน ครูคนไหนที่อยากพอทำงานนานๆต้องการที่จะได้ อะไรครับ ยกฐานะขึ้นเป็นจาก C2 เป็น C3 C4 C5 ก็มีวิธีการที่จะต้องทำยกวิทยาฐานะเอกสารมากมาย ปล่อยให้เด็กเล่นอยู่ในห้องเรียน สั่งหัวหน้าเฮ้ยเธอ นายจอย ดูหน่อยนะหัวหน้าจอยนะเดี๋ยวครูไปทำงานหน่อย เป็นอย่างนี้อยู่ ทั่วทุกพื้นที่ แล้วถามว่าเมื่อครูมีหน้าที่สอนแล้วไปทำงานให้กับตัวเองเพื่อยกฐานะตัวเองให้มีคุณภาพที่ว่านี่นะครับเพื่อไปรับเงินเดือนสูงแต่ลูกหลานของเราไม่ได้เรียนกับครูนั่งอยู่เฉยๆเอาไหมครับพี่น้องครับ ไม่เอา เปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง เปลี่ยนแปลงได้แล้ว นี่คือ ปัญหาอีกมากมายที่ผมไม่สามารถจะพูดได้ทัน เพราะเขาข้างหลังก็บอกว่าอีก1 นาที2 นาทีอยู่เนี่ย นะครับขอสรุปง่ายๆการศึกษาของไทยล้มเหลวครับพี่น้องครับ เลือกคณะก้าวหน้านนทบุรีคณะก้าวหน้ายกทีมครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ตบมือให้อาจารย์สวัสดิ์ดังๆครับผม